นะครับเราจะถ่ายจักรยานคันที่1นะครับ ปั่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ2แอมป์ ถึง3แอมป์นะครับ แต่ผมตั้งไว้ที่2แอมป์แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ปั่นอยู่นะฮะ ก็อยู่ในที่ประมาณเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเนี่ย2คันนะฮะ ก็มาเข้าแบตเตอรี่ จะเข้าแบตเตอรี่นะฮะเรามาดูมิเตอร์รวมนะครับ เห็นไหมฮะว่า2คันเมื่อกี้คันละ4แอมป์นะฮะคันละ2แอมป์พอมารวมกันมันก็จะโดดประมาณ8แอมป์นะฮะ แล้วก็มาเข้าแบตเตอรี่
สรุปนะครับ จักรยานที่มีจำนวนมาก เหมาะสำหรับนะครับในครัวเรือนหรือในองค์กรในบริษัท ที่มีคนจำนวนมากอยู่รวมกัน เอามาปั่นพร้อมกันพลังงานที่จะได้คือวัตต์ ที่มีกำลังมหาศาลนะครับ สามารถเอาไปทำเป็น สิ่งต่างๆได้นะฮะเป็นไฟฟ้าเป็นกำลังการผลิตเป็นต้นทุนในสิ่งต่างๆนั่นหมายถึงกำลังเงิน ของเราก็ลดลงตามนั้นไป นะครับ
พี่เหวยไอคนนั้นไออาราบิกที่กันเนี้ยคุณจะมีกันไม่ห้องที่สวยงาม ใช่